ปมปัญหาการค้ามนุษย์และแรงงานทาสโดยเฉพาะกลุ่มชาวโรฮิงญาที่หลบหนีเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนับพันคนในขณะนี้ถือเป็นประเด็นที่รัฐบาลไทยกำลังเร่งเครื่องแก้ไขและล่าสุดได้มีการยกระดับขึ้นเป็นปัญหาระดับชาติหลังจากที่มีการตรวจพบหลุมศพของชาวโรฮิงญาจำนวนมากถูกฝังตามแนวชายแดนจังหวัดพังงาและสงขลาและพบว่ามีข้าราชการไทยเข้าไปพัวพันรับผลประโยชน์ด้วยจนเป็นที่จับตามองของเวทีนานาชาติ ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้กำชับให้เจ้าหน้าที่คลี่คลายคดีที่เกิดขึ้นให้ได้ภายใน10 วันพร้อมนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษโดยไม่สนใจว่าจะเป็นข้าราชการหรือคนมีสีหรือไม่และเร็วๆนี้ทางการไทยจะมีการนัดหารือร่วมกับประเทศพม่าและมาเลเซียเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบโดยไทยจะขอให้พม่าช่วยดูแลปัญหาตั้งแต่ต้นทางเนื่องจากชาวโรฮิงญาใช้วิธีออกนอกประเทศทางเรือหากทั้ง3ประเทศที่ดูแลน่านน้ำช่วยกันกวดขันจะทำให้การแก้ปัญหามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นขณะที่แนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวในระยะยาวจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งเพื่อบูรณาการกวดขันให้เจ้าหน้าที่ไทยปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดไม่หละหลวมเหมือนที่ผ่านมารวมถึงต้องรอให้การแก้ปัญหาจากประเทศพม่าและบังคลาเทศซึ่งเป็นประเทศต้นทางของชาวโรฮิงญาเริ่มเห็นผล
เขามาสองอย่างคือมาแล้วก็ไปผ่านไปเขาเลาะทะเลมาแล้วก็ไปประเทศที่สาม มันก็มีคนไปหาประโยชน์เข้ามาในประเทศไทย เท่านั้นแหละมันมีคนชั่วอยู่ กับเจ้าที่ที่ไม่ดี ถ้าไม่มีเจ้าที่ร่วมมันทำไม่ได้หรอก ก็ต้องไปไล่สางกันมาให้หมดอ่ะวันนี้ก็ทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองเขาก็ดูกันทั้งหมดสิ่งที่ประเทศไทยต้องการคือ การบูรณาการการทำงานที่จริงจังและต่อเนื่อง รัฐบาลมีที่ต้องเอาใจใส่กวดขันทุกงาน
พลเอกประยุทธ์ยังกล่าวอีกว่าปัญหาการค้ามนุษย์จัดเป็นประเด็นที่ไทยต้องให้ความสำคัญอย่างมากในช่วงการเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ที่กำลังมาถึงในช่วงปลายปีนี้โดยเรื่องนี้ถูกจัดให้อยู่ในหมวดสังคมและวัฒนธรรมซึ่งเป็นหนึ่งใน3เสาหลักที่ไทยได้เร่งเตรียมความพร้อมประกอบด้วยเสาด้านความมั่นคงและการเมืองเสาด้านเศรษฐกิจและสุดท้ายคือเสาด้านสังคมโดยแต่ละเสาจะมีแผนงานที่ต้องไปปฏิบัติ 500-600 แผนงานเป็นแผนระยะ 5-10 ปียกตัวอย่างเช่นการรับมือกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่อาจเพิ่มสูงขึ้นหลังเปิดเสรีการเริ่มสร้างความมั่นคงทางทะเลการบริหารจัดการเขตแดนและด่านชายแดนต่างๆซึ่งขณะนี้เสาแต่ละต้นมีความคืบหน้าไปมากและเป็นที่พอใจของคณะทำงานดังนั้นหากปัญหากรณีชาวโรฮิงญาสามารถคลี่คลายลงได้อีกนอกจากจะเป็นการโชว์ฝีมือกู้เครดิตของไทยกลับมาจากต่างชาติของรัฐบาลแล้วยังถือเป็นการตอกย้ำว่าประเทศไทยในเวลานี้มีความพร้อมจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนไม่น้อยหน้าชาติสมาชิกอื่นๆอีกด้วย